ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารทหารไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคาร ยู โอ บี แล้วก็มีอีกหลายๆธนาคารในประเทศไทย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ Easy Thai ภาษาไทยง่ายจัง วันนี้ อืม เรียมจะมาเล่าเกี่ยวกับธนาคาร ในประเทศไทยมีธนาคารเยอะมากๆ ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารทหารไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคาร ยู โอ บี แล้วก็มีอีกหลายๆธนาคารในประเทศไทย หนึ่งธนาคารก็จะมีหลายๆสาขา อย่างเช่นธนาคารไทยพาณิชย์ ถ้าอยู่ในเซ็นทรัลเวิลด์ก็จะเรียกว่าธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ ถ้าธนาคารไทยพาณิชย์อยู่ในมหาลัยเชียงใหม่ ก็จะเรียกว่าธนาคารไทยพาณิชย์ สาขามหาลัยเชียงใหม่ ถ้าธนาคารไทยพาณิชย์อยู่ในฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ก็จะเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิต หรือธนาคารไทยพาณิชย์ในจังหวัดมหาสารคาม ก็คือธนาคารไทยพาณิชย์ สาขามหาสารคาม ธนาคารหนึ่งธนาคารก็จะมีหลายๆสาขาทั่วประเทศไทย เรียมมีสมุดบัญชี สมุดบัญชีของธนาคารกรุงไทย ที่กรุงเทพ สองบัญชี และมีสมุดบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารออมสิน มีสมุดบัญชี ธนาคารกรุงเทพ ที่จังหวัดมหาสารคามอีกสามบัญชี เวลาที่เรียมถอนเงินในจังหวัดมหาสารคาม เรียมจะใช้บัตร เอ ที เอ็ม หรือใช้โทรศัพท์ ใช้โทรศัพท์ไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็ไปกดเงิน กดเงินไม่ใช้บัตร ไม่ต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม ก็ได้ เรียมกด กดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ในจังหวัดมหาสารคาม เรียมจะกดเงินจากบัญชีที่มีสาขาในจังหวัดมหาสารคาม จะได้ไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียม แต่ถ้าเรียมเอาบัญชีสาขามหาสารคาม ไปกดตู้ เอ ที เอ็ม ในกรุงเทพ เรียมจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียม หนึ่งครั้ง ยี่สิบห้าบาท จ่ายค่าธรรมเนียม หนึ่งครั้ง ยี่สิบห้าบาท ไม่อยากจ่ายค่าธรรมเนียม เวลาที่เรียมไปกรุงเทพ เรียมจะใช้บัญชีธนาคารกรุงไทย กดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม เรียมก็ไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียม ฟรีค่าธรรมเนียม ถ้าเอาบัตร เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทย ที่บัญชีอยู่ที่กรุงเทพมากดตู้ เอ ที เอ็ม ที่มหาสารคาม เรียมก็ต้องจ่ายเงินค่าธรรมเนียม ครั้งละ ยี่สิบห้าบาท ถ้าเรียมกดเงิน กดเงิน ห้าร้อยบาท เรียมก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียม ยี่สิบห้าบาท ถ้าเรียมกดเงินในตู้ เอ ที เอ็ม หนึ่งพัน บาท เรียมก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียม ยี่สิบห้า บาท ใช้บัญชีที่มหาสารคามไปกดเงินตู้ เอ ที เอ็ม ที่กรุงเทพ กดเงินห้าครั้ง เรียมก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมห้าครั้ง กดเงินห้าครั้ง จ่ายค่าธรรมเนียม ยี่สิบห้า คูณห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท โอ้ ตอนนี้เรียมก็มีบัญชีที่กรุงเทพ และมีบัญชีที่มหาสารคาม ดีมากๆค่ะ ไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเยอะๆ ตอนนี้คิดจะไปเชียงใหม่ ไปเชียงใหม่ หลายๆครั้ง เรียมก็จะกดเงินที่มหาสารคาม กดเอาเงินสดที่มหาสารคาม แล้วไปเชียงใหม่ ไปเชียงใหม่ เรียมจะสแกนจ่าย สแกนจ่าย ถ้าสแกนจ่าย สแกนจ่ายไม่ได้ ก็จะจ่ายเงินสด ถ้าไปเชียงใหม่บ่อยๆ อยู่เชียงใหม่นานๆ อยู่เชียงใหม่หนึ่งเดือน อยู่เชียงใหม่หนึ่งปี คิดว่าต้องไปธนาคาร ไปเปิดบัญชีที่ธนาคาร เรียมจะไปเปิดบัญชีที่ธนาคารไทยพาณิชย์ ที่มหาลัยเชียงใหม่ ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เรียมก็เดิน เดินเข้าไปในธนาคาร มองเห็นตู้กดบัตร อ่าน หน้าจอ หน้าจอตู้กดบัตร เปลี่ยนภาษาได้ เป็นภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาไทย หน้าจอตู้กดบัตร เรียมก็คิด อ้อ วันนี้มาเปิดบัญชี จะมีให้เลือก เลือก อืม หนึ่ง ฝาก ถอน โอน จ่ายบิล ถ้ามีเงินสดเยอะๆ จะเอาเงินสดไปฝากธนาคาร หรือว่าไม่มีเงินสด จะถอนเงินสด ฝาก ถอน โอน โอนเงิน โอนเงินจากธนาคารไทยพาณิชย์ โอนเงินไปธนาคารไทยพาณิชย์ของคนอื่น เรียม โอนเงินจากธนาคารไทยพาณิชย์ของเรียม โอนเงินไปธนาคารไทยพาณิชย์ของมิสเตอร์เอ โอนเงิน และจ่ายบิล บิลค่าบ้าน บิลค่ารถ จ่ายบิลค่าไฟ บิลค่าน้ำ ฝาก ถอน โอน จ่ายบิล และสอง สอง เช็ค ดราฟ และโอนเงินต่างธนาคาร เขียนเช็ค จ่ายมิสเตอร์เอ และหรือรับเช็คจากมิสเตอร์บี แล้วก็เอาเช็คไปขึ้นเงินที่ธนาคาร รับเงินมา กดสอง เช็ค ดราฟ ไม่รู้จัก ดราฟ ไม่รู้จัก และโอนเงินต่างธนาคาร โอนเงินจากธนาคารไทยพาณิชย์ โอนเงินไปธนาคารกสิกรไทย ของมิสเตอร์บี สาม แลกเปลี่ยน โอนเงินต่างประเทศ แลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนเงินบาท ไปแลกเป็นเงินดอลลาร์ หรือแลกเปลี่ยนเงินบาท แลกเป็นเงินหยวน แลกเปลี่ยนเงินบาทเป็นเงินเยน หรือว่าแลกเปลี่ยนเงินบาทเป็นเงินยูโร แลกเปลี่ยน หรือโอนเงินต่างประเทศ โอนเงินจากประเทศไทย โอนเงินไปประเทศแคนาดา โอนเงินจากประเทศไทยไปประเทศอเมริกา โอนเงินจากประเทศไทยไปประเทศเกาหลี สี่ เปิดบัญชี สมัครบัตร เอ ที เอ็ม บัตรเครดิต เปิดบัญชี เรียมไม่มีบัญชีธนาคาร เรียมจะไปเปิด เปิดบัญชี เปิดบัญชีเสร็จ เรียมก็จะมีบัญชีธนาคาร หรือว่าสมัครบัตร เอ ที เอ็ม เราก็จะได้บัตร เอ ที เอ็ม บัตรเครดิต อยากมีบัตรเครดิต ก็กดสี่ รับบัตรเครดิต ห้า เปิดบัญชีนิติบุคคล มีบริษัท ไปเปิดบัญชีบริษัท อาจจะมีชื่อหลายๆคนในบริษัท บริษัท A เปิดบัญชี ต้องมี มิสเตอร์ A มิสเตอร์ B มิสเตอร์ C ไปเปิดบัญชีพร้อมๆกัน ไปเปิดบัญชีนิติบุคคลด้วยกัน เรียมเปิดบัญชีของเรียม สมุดบัญชีของเรียมก็จะชื่อ มิสสุภาพรบุญโพ เป็นชื่อของเรียม แต่ถ้าเกิดเปิดบัญชีนิติบุคคล เปิดบัญชีบริษัท ก็จะเป็นชื่อบริษัท ชื่อบริษัท A B C Company ก็ได้ เป็นเปิดบัญชีนิติบุคคล หก ซื้อ ขาย กองทุน กองทุนที่ประเทศไทยจะเป็นกองทุนเซ็ตห้าสิบ เซ็ตห้าสิบ หรือว่าเซ็ตหนึ่งร้อย เซ็ตห้าร้อย กองทุนที่ประเทศไทย และมีอีกหลายๆกองทุน อย่างอเมริกา กองทุนที่อเมริกาน่าจะเป็น เอส แอนด์ พี เอส แอนด์ พี ห้าสิบ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ไปซื้อ ซื้อเข้ามา หรือว่าไปขาย ขายกองทุน ซื้อขายกองทุน เจ็ด สินเชื่อและบริการอื่นๆ สินเชื่อเวลาอยากมีบ้าน มีบ้านใหญ่ๆ แต่ไม่มีเงิน เราต้องไปขอ ขอสินเชื่อ เรียมมีเงินอยู่ หนึ่งแสนบาท อยากได้บ้าน สองล้านบาท ไม่มีเงินซื้อบ้าน ต้องไปขอ ขอสินเชื่อที่ธนาคาร ขอสินเชื่อได้แล้ว เรียมก็ต้องจ่ายเงิน จ่ายเงินให้ธนาคารทุกๆเดือน เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท จ่ายธนาคารเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท เดือนถัดไปก็จะจ่ายธนาคาร หนึ่งหมื่น บาท เป็นค่าบ้าน เพราะว่าไปขอสินเชื่อที่ธนาคาร สินเชื่อและบริการอื่นๆ แปด บริการ เค อี Saving เรียมไม่รู้แต่คิดว่า คิดว่าเป็นใช้แอปพลิเคชันของธนาคารในโทรศัพท์มือถือ กด เจ็ด เรียมดูหน้าจอตู้กดบัตรคิว นักเรียนคิดว่าเรียมต้องกด กดหมายเลขอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หรือ เจ็ด เรียมมาเปิดบัญชี เปิดบัญชี อ๋อ เรียมกดลำดับที่สี่ กด จะมีบัตรคิว บัตรคิวออกมาจากตู้กดบัตรคิว เรียมรับบัตรคิว คิวที่ สามร้อยยี่สิบ คิวที่ สามร้อยยี่สิบ เรียมก็นั่งรอ นั่งรอ เรียมเห็นป้ายคิว และมีเสียง คิวที่ สามร้อยสิบ เชิญที่ช่องหมายเลขหนึ่ง อ๋อ คิวที่ สามร้อยสิบ เชิญที่ช่องหมายเลขหนึ่ง ในธนาคารจะมีหลายๆช่อง จะมีช่องเบอร์หนึ่ง ช่องเบอร์สอง แล้วก็มีพนักงาน พนักงาน มีพนักงานในช่องเบอร์หนึ่ง ในช่องเบอร์สอง ช่องสาม ช่องสี่ ช่องห้า ช่องหก มีหลายๆช่อง นั่งรออยู่ประมาณ ยี่สิบ นาที ก็ได้ยินเสียง เชิญหมายเลข สามร้อยยี่สิบ ที่ช่องบริการ หก ค่ะ เรียมก็มองหา มองหา ช่องบริการหก ช่องบริการหก มีพนักงาน มีเก้าอี้ มีเก้าอี้ เรียมเดิน เดินไปนั่งเก้าอี้ คุยกับพนักงาน พนักงานถามว่า มาทำอะไรคะ มาทำอะไรคะ เรียมบอกว่ามาเปิดบัญชีค่ะ พนักงานถามว่า เปิดบัญชีอะไรคะ เรียมคิด อ๋อ ที่ธนาคารจะมีบัญชีออมทรัพย์ บัญชีออมทรัพย์เราไปฝากเงิน ถอนเงินเท่าไหร่ก็ได้ และมีบัญชีฝากประจำ บัญชีฝากประจำ ก็คือฝากเท่าๆกันทุกๆเดือน บัญชีฝากประจำ เดือนมกราคม ฝากเงิน หนึ่งพัน บาท เดือนกุมภาพันธ์ ฝากเงิน หนึ่งพัน บาท มีนาคม ฝากเงิน หนึ่งพัน บาท บัญชีฝากประจำ ฝากเงินเท่าๆกันทุกๆเดือน ไม่ถอนเงิน จะได้ดอกเบี้ย ได้ดอกเบี้ยเยอะมากๆ ถ้าฝากเงินเดือนมกราคม ฝากเงิน หนึ่งพัน บาท เดือนกุมภาพันธ์ ถอนเงิน หนึ่งพัน บาทนี้ออกมา จะถอนเงินออกมาได้ประมาณ เก้าร้อย เก้าร้อย กว่าบาท ก็คือบัญชีฝากประจำ แต่ถ้าฝากเงิน ฝากเงิน หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาท ทุกๆเดือน เป็นเวลา หนึ่งปี ฝากเงิน หนึ่งพัน บาท ทุกๆเดือน เป็นเวลา สองปี ไม่ถอนเงิน จะได้ดอกเบี้ย ได้ดอกเบี้ยเยอะมากๆ และมีบัญชีกระแสรายวัน บัญชีกระแสรายวัน มีไว้เขียนเช็ค เขียนเช็คแบบไม่ต้องมีเงินสดเยอะๆ เรียมก็จะมีเช็ค มีปากกา เขียนเช็ค ให้มิสเตอร์เอ ห้าหมื่นบาท ไม่ต้องเอาเงินสดไปให้มิสเตอร์เอ เขียนเช็ค หรือว่า เขียนเช็คให้มิสเตอร์บี สองหมื่นบาท เรียมก็เขียนเช็คให้มิสเตอร์บี พนักงานธนาคารถามว่า เปิดบัญชีอะไรคะ เรียมคิด มีบัญชีออมทรัพย์ มีบัญชีฝากประจำ บัญชีกระแสรายวัน เรียมบอก เปิดบัญชีออมทรัพย์ค่ะ พนักงานขอบัตรประชาชน เรียมเอาบัตรประชาชนให้พนักงาน พนักงานทำงานทำงาน แล้วเอาสมุดบัญชีมาให้เรียม เอาปากกามาให้เรียม บอกเรียมว่า เซ็นชื่อ เซ็นชื่อ เรียมก็เซ็นชื่อ เซ็นเสร็จแล้วค่ะ พนักงานก็ถามว่า เปิดบัตร เอ ที เอ็ม ด้วยไหมคะ เรียมก็คิด ถ้าเปิดบัตร เอ ที เอ็ม เรียมก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียม บัตร เอ ที เอ็ม มีบัตร เอ ที เอ็ม ในหนึ่งปี เรียมต้องจ่ายค่าธรรมเนียมประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาท อืม เรียมคิด ไม่ค่ะ ไม่เปิดบัตร เอ ที เอ็ม ไม่เอาบัตร เอ ที เอ็ม เพราะว่าตอนนี้ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม ก็ใช้แอปพลิเคชันของธนาคาร กดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้ ไม่ต้องมีบัตร เอ ที เอ็ม เรียมไม่เอาบัตร เอ ที เอ็ม ค่ะ พนักงานบอกว่าต้องฝากเงินเริ่มต้น ห้าร้อย บาท ห้าร้อยบาท ก็คือเปิดบัญชี เรียมต้องมีเงินในบัญชีห้าร้อยบาท หรือว่ามากกว่าห้าร้อยบาทก็ได้ พนักงานบอกว่าเปิดบัญชีฟรี แต่ฝากเงินเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาท เรียมก็เอาเงินแบงค์ห้าร้อยให้พนักงาน พนักงานทำงานเสร็จ พนักงานก็บอกว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ เปิดบัญชีครั้งแรก ธนาคารมอบถุงผ้าให้นะคะ เรียมก็บอกว่าขอบคุณมากค่ะ และเปิดบัญชีของเรียมก็เสร็จแล้ว เรียมจะถอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ในเชียงใหม่ เรียมก็ไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียม ยี่สิบห้า บาท ตอนนี้ถอนเงินที่เชียงใหม่ ฟรี ไม่มีค่าธรรมเนียม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์นะคะ แล้วเจอกับเรียมได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณ และสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย